bài đi con này Tinh <laughs> <laughs> con này bỏ <laughs> <Máu mài chứ. cười> กินแซ่บแซ่บอกไก่ดูๆอกไก่แม่ตาก็ดูปะคะอ้าวบ่าวๆถามแจ่วตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดแซ่บชิมมึงเนาะฮะโอ๊ย

Hãy subscribe cho mọi Ghiền Mì Gõ mọi người bỏ lỡ những video hấp dẫn

สบายดีวาได้ไหมสบายดีว่ามานีมากินปลาเข้าใจจะไปดีมาหนีไปจ้างอีไรบาง่อนี่ใครมาแดนไ่รู้ก็คือตัวปั้ินนั่นอืม นี่หัวมันซีนกับลายเติมเบ็บ่หัวมันกินบานเฮ้ยเฮายม้ยชองเลยก็แผลนปักเลแผลนปักเลกเอรเลยไปพี่ลุงรับด่านไปใมองฮาสบาย

ออก,ก็ไม่ได้รู้ราคาหรือยังไหมะนณแม่ <c oughs> คะกินล้วปุ๊บร <c oughs> าคามักนิดนึ่งต้องคอยนะจ๊ะแ <c oughs> า่จ้ะ <c oughs> มาแพงแทมพีให้เลยได้มาไมได้เขาต้องไหนเขาเนี่ยเกาสิเดนก็ไม่ไม่เอาแ็มสีแล้วเชียวก็มั้งทำไปบอาเอ ชิบหายโมงเลยชิบหายนทีสช่ไดีพี่หนุอมสั่ไหมี่มยแทนทีค่อยคบอวทนทีนนกินหกสิบนาทีแหละค่อยบมชิบหานาทีกินหกมงนาทีกินหกสิบนาที ทาจบังทานหลังมนบ่เขาบังบังเบังท้ังกคลิปนี้ก็สิจบเพีงตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะหลานมากินต้มปลานอำนาพี่น้องบายยปากกดไลให้ในเด้อพี่น้อง